สวัสดีครับผมวี่ครับ เมื่อคืนใครได้ดูจันทรุปราคาบ้างครับ ผม มองไม่เห็นเลย เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแรงเสียดทาน แรงเสียดทานเนี่ยก็คือ แรงที่มัน ต้าน การเคลื่อนที่ของวัตถุอยู่ การเคลื่อนที่ สูตรการหาแรงเสียดทานเนี่ย ก็คือ F เท่ากับ มิว N เดี๋ยวผมจะอธิบายก็คือ F เนี่ย ถ้าเป็นตัวเล็ก จะแปลว่าแรงเสียดทาน แต่ถ้าเป็น F ตัวใหญ่ F ตัวใหญ่จะหมายถึงว่า แรง เฉยๆเนาะ มิวเดี๋ยวนะปึ๊บ F ก็คือ ค่าของ friction force friction force เนี่ยก็คือ แรงเสียดทาน friction แปลว่าแรงเสียดทาน แล้วก็ มิว ก็คือ ตัวนี้ มิวก็คือ สัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน สัมประสิทธิ์ แรง เสียดทาน เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังว่า สัมประสิทธิ์ แรงเสียดทานคืออะไร เดี๋ยวอธิบายในหน้าต่อไป ส่วน n ตรงนี้ n ก็คือน้ำหนักนั่นเอง แล้วก็ ไอ้ friction force เนี่ยหรือว่าตัวแรงเสียดทาน จะมีหน่วยเป็น n หรือ นิวตัน แต่อธิบายว่า n ก็คือ พูดง่ายๆก็น้ำหนักแต่ถ้าจริงๆก็คือ แรง ปฏิกิริยา หรือ แรงตอบโต้ จากพื้น แล้วก็ มีหน่วยเป็น มีหน่วยเป็น นิวตัน เหมือนกัน
ครูครับส่งไปในไลน์นะครับ
แล้วแรงเสียดทานเนี่ย บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะ อันนี้พื้นใช่ไหม นี่มันกล่องนะเราสมมติกล่องขึ้นมา ปกติเนี่ย แรงที่เรากระทำเข้าไปปุ๊บ แรงที่เรากระทำเข้าไป ดันเข้าไปปุ๊บสมมุตินะ100นิวตัน100นิวตัน แต่ผลักไปอ่ะมันไม่ได้มีแค่แรงเดียวหรอก ที่เราผลักไปอ่ะ
สุดท้ายครับ
มันก็ จะมีแรงเสียดทานด้วยที่บอกไปเมื่อกี้ แรงเสียดทานจะเป็นเส้นสีเหลืองอันนี้นะ friction force เท่ากับ50นิวตัน อันนี้กำลังหักล้างกันอยู่ แสดงว่าต้องเอามาลบกัน แรงลับตรงนี้ออกมา จะได้เป็น50นิวตัน ถูกไหม ก็คือถ้าจะเขียนเป็นแรงเสียดทานเนี่ยห้ามเป็น F ใหญ่ คือจริงๆแล้วอ่ะต้องเขียนอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ห้ามเขียนอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาอนุโลม ก็เลยเขียนแบบตรงๆได้ เดี๋ยวจะอธิบายคำว่ามิว ว่ามิวแปลว่าอะไร
ใช่ครับ
มิว ก็คือแบบ ตัวอย่างนะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ถ้าหิน เคลื่อนที่ อยู่บนหิน จะมีสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน 0.3 ไอตัวมิวตัวเนี้ย ไม่มีหน่วย ไม่มีหน่วย นะ ซีเมนต์ บนหินอะไรแบบเนี้ย บนหินก็ 0.5 อะไรประมาณนี้ ก็คือตรงนี้ปุ๊บ เป็น พื้นเป็นหิน ของตรงนี้ เป็นหิน ตรงเนี้ยมีค่า 0.3 คือมันเหมือนเป็นค่าของ แรงต้านนั้นนะหรือว่าแบบ ทีนี้จะเป็นโจทย์จะมี3ข้อ ก็คือ จะมีโจทย์ทั้งการหา แรงเสียดทาน หามิว แล้วก็หาน้ำหนักหา n ตู้หนัก 30 นิวตันอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวจะสอนสูตรก่อน อุ๊ย วาดสามเหลี่ยม แบ่งครึ่งเป็น3ส่วน F อยู่ข้างบน มิวอยู่ด้านซ้าย ส่วน N อยู่ด้านขวา มิวกับ N จะอยู่ด้านล่าง ถ้าเราอยากหาอะไร ให้เราเอามือไป ปิดตรงนั้น อยากหา F เอามือปิด F เหลือแค่มิวกับ N ถูกไหม ถ้ามันอยู่ในระนาบเดียวกันอะ ให้เราคูณกัน ถ้าอยู่คนละระนาบ ถ้าอยู่เป็น แบบคนละบรรทัดกันแบบเนี้ย หาร อย่างเช่น อยากหา มิว มือปิด ได้เป็น F ส่วน N อะไรอย่างนี้ เราเจอโจทย์ให้เรา ไปดูที่คำว่าจงหาก่อนเลย จงหา แรงเสียดทาน มือปิด F กลายเป็นมิวคูณ N แสดงว่า สูตรในข้อนี้ก็จะเป็น F เท่ากับ มิว คูณ N หรือว่า F เท่ากับมิว N อย่างนี้ แทนค่า เดี๋ยวจะมาอ่านโจทย์ก่อน F เท่ากับ หาคำว่า สัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน 0.7 เนาะ 0.7 คูณ นี่ หาคำว่าตู้หนักหรือน้ำหนักของมัน 30 นิวตัน แสดงว่า แรงเสียดทานเนี่ย ก็จะเท่ากับ 30 คูณ 0.7 ทีนี้ตอนนี้เรายังไม่ต้องไปมองทศนิยม ตัดทิ้งไปก่อน 7 3 21 21 มี 0 1 ตัวใส่ 0 ทีนี้ เมื่อกี้มีทศนิยมถูกไหม ใส่จุด ตอนนี้ก็เลยเหลือเป็น 21 นิวตัน จบ ข้อต่อมา ตรงนี้ จงหา สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานแสดงว่า ปึ๊บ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  F มิว N มือปิด N กลายเป็น F ส่วน N มิวเท่ากับ F ส่วน N แทนค่า วัตถุ A วางอยู่บนพื้น มีน้ำหนัก 2,000 นิวตัน น้ำหนักเห็นไหมน้ำหนัก 2,000 แสดงว่า ส่วนที่อยู่ข้างล่าง ต้องเป็น 2,000 ส่วนอันที่อยู่ข้างบน 400 นี่ ต้องออกแรงดึง 400 นิวตัน ก็คือต้องออกแรงดึง 400 มันถึงจะเคลื่อนที่เพราะว่าออกแรงดึง 400 แล้วมันถึงสามารถชนะแรงเสียดทานได้400 หาร 2,000 ได้ปุ๊บ ตัดศูนย์ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวนะ 4 ตัด 4 เป็น 1 ตัดออกมาเป็น 5 ข้อนี้ก็เลยได้1 ส่วน 5 ใช่ไหมแต่ต้องออกมาหาออกมาให้เป็นทศนิยมก่อน 0.2 จบ ข้อนี้สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานก็เลยเท่ากับ 0.2 เนาะ ข้อต่อมาข้อที่ 3 วัตถุ B เดี๋ยวนะจงหา น้ำหนัก แสดงว่า F มิว N ใช่ไหมมือปิด ปุ๊บ กลายเป็น F ส่วน มิว เท่ากับ N วัตถุ B วางอยู่บนพื้น ต้องออกแรงดึง100 นิวตัน 100 ส่วน มิว แล้วก็ สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยสามารถเขียนย่อได้ว่าสปส แรงเสียดทาน ส่วนตรงนี้ก็เลยเป็น 0.5แล้วก็ ตรงนี้หารออกมา ได้ใช่ไหม5 1 5 5 20 5 คูณ 20 เป็น100เอามานะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ปึ๊บ 100หาร 0.5 เป็น200 นิวตัน ข้อนี้ก็เลยน้ำหนักของวัตถุ B เนี่ยก็เลยเป็น 200 นิวตัน สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ สำหรับเรื่องแรงเสียดทาน ก็ ใครที่อยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วย นะครับ บ๊ายบาย